การที่ได้ธุรกิจนี้มาเนี่ยมูลค่า 50 ล้าน คือหนี้ก้อนโตเลย โรงแรมควรจะคืนทุนภายในประมาณ 5-10 ปี แต่มันไม่ใช่ พอมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ยลดแม้กระทั่งค่าโทรศัพท์ ลดแม้กระทั่งค่าอินเทอร์เน็ต แม้กระทั่งทำเค้กกล้วยหอมไปขายที่ปั๊มน้ำมัน ได้รายได้บาทหนึ่งก็คือรายได้ทำทุกวิถีทางล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ขึ้นมาเต็มไปหมด เราทำยังไงให้เราอยู่รอดให้ได้โรงแรม WesTory Design Poshtel กาญจนบุรี คอนเซปต์เราคือเดินทางมาในกาญจนบุรี เห็นด้านนอกเนี่ยอาจจะดูไม่มีอะไร แต่ว่าด้านในจริงๆเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ตะเกียงเจ้าพายุสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 กล่องกระสุนเก่า กล่องปืนเก่า เป็นเรื่องราวของเก่ากาญจนบุรี หรือแม้กระทั่งไม้หมอนที่อยู่ข้างหลังทุกไม้หมอนก็คือไม้หมอนจริงๆ เอามาเป็น memory หรือความทรงจำให้กับลูกค้าทุกท่าน ก็เป็นมูลค่าเพิ่มนะ เพราะว่าพอมันมีเรื่องเล่ามีเรื่องราวเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกประทับใจมากขึ้น แล้วก็รู้ที่มาที่ไป เฮ้ย มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ เรามีรถไฟรางรถไฟที่แบบถ้ามองขึ้นไปเนี่ยก็จะเหมือน upside down นะ เข้ามาก็จะมีแมปแผนที่ขนาดใหญ่เอาไว้ต้อนรับ เราอยู่ตรงไหนจะไปที่ไหน พื้นที่ของโซนล็อบบี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของสถานีรถไฟ ป้ายแนะนำคล้ายๆกับรถไฟ ใช้แสง warm white ก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่ได้เข้ามาพักที่เรา เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามัน differentiate หรือว่ามันทำให้เราแตกต่างออกไป ให้เขาจดจำว่าวันหนึ่งมาพักที่กาญจนบุรี มาพักที่ WesTory โรงแรมที่มันมีรถไฟเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากกับการที่เราสร้างความแตกต่างในจุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นลิฟต์เนี่ยเราก็เหมือนขึ้นรถไฟ ห้องพักของเราจะมีราวจับ เหมือนเราจะเหวี่ยงตัวเองออกไปเพื่อจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ที่ว่าจอดที่เอราวัณ จอดที่ช่องเขาขาดสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วแต่เหมือนอินไปกับมันว่าเขามาเที่ยวกาญจนบุรีนะ Poshtel เนี่ยเป็นโฮสเทลในระดับที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาสักนิดหนึ่ง มีคาเฟ่ มีพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นมาจากโฮสเทลปกติ เราจะมีที่นอนระดับเหมือนโรงแรมเลย เทียบกันกับโฮสเทลทั่วไปที่จะเป็นหมอนหรือว่าผ้าห่มบางๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหรูหราในระดับโรงแรมอย่างเงี้ย ตัว WesTory Cafe เนี่ยก็เป็นเรื่องของดีไซน์อาหาร ดีไซน์ขนมแตกต่างแล้วก็ไม่มีที่อื่นทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะถ่ายรูปอยากที่จะแชร์แล้วทุกอย่างก็มีเรื่องราวในแต่ละเมนู มันกลายเป็น word of mouth หรือว่าการบอกต่อปากต่อปากเนี่ยจริงๆมันคือความยั่งยืนนะเขาต้องมั่นใจในโรงแรมนั้นจริงๆ การให้บริการเนี่ยสำคัญมากในการที่จะแย่งหัวใจของลูกค้า เริ่มต้นทำโรงแรมเนี่ยเมื่อ 5 ปีก่อน การที่ได้ธุรกิจนี้มาเนี่ยมูลค่า 50 ล้าน คือหนี้ก้อนโตเลย 3 ปีแรกเราทำรายได้มาค่อนข้างดี ยอดขายในเดือนที่พีคที่สุด ตอนนั้นก็เกือบเกือบล้านนะคะ จริงๆอ่ะโรงแรมควรจะคืนทุนภายในประมาณ 5-10 ปี แต่มันไม่ใช่ พอมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ยเจอเรื่องของปิดโรงแรมเป็นอันดับแรกเลย ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ขึ้นมาเต็มไปหมด มันมี2ทางนะในฐานะเจ้าของธุรกิจก็คือเลิกจ้างหรือเราเลือกที่จะดูแลพนักงานทุกคนต่อไป พนักงานทุกคนเนี่ยเขามีภาระ แล้วเราเนี่ยในฐานะผู้นำเนี่ยเราเลือกที่จะพาเขาไปต่อ เราทำยังไงให้เราอยู่รอดให้ได้ โจทย์ก็คือลดต้นทุนเพิ่มรายได้ ลดต้นทุนการบริหารจัดการภายในทั้งหมด ลดแม้กระทั่งค่าโทรศัพท์ ลดแม้กระทั่งค่าอินเทอร์เน็ต เพิ่มรายได้หาช่องทางทุกๆช่องทาง พวก Delivery Service เราเข้าร่วมกับทุกที่ ถึงแม้ว่าเขาจะมี GP ที่สูง แม้กระทั่งทำเค้กกล้วยหอมไปขายที่ปั๊มน้ำมัน ได้รายได้บาทหนึ่งก็คือรายได้ทำทุกวิถีทาง เราเอาเค้กไปอยู่บนแพลตฟอร์ม Delivery ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะ เราโชคดีมาก พนักงานของเราเนี่ยมีสปิริตที่ดีมาก เขาต้องสามารถทำได้ทุกอย่างนะ น้อง reception เนี่ยจากที่เป็น reception ต้องมาออเดอร์อาหารแทน ต้องมารับออเดอร์เค้กช่วยในเรื่องของการเป็นบาริสต้าด้วย เขาก็ได้เพิ่มทักษะการเป็นบาริสต้าอีกต่างหาก น้องๆในครัวเนี่ยเราก็โยนโจทย์ไปทำยังไงดีช่วงนี้เรายอดขายน้อยมากๆ ตอนหลังก็มาทำถ้วยด่วนถ้วยด่วนก็คือเป็นสัดส่วนเล็กๆไม่แพงมาก เรารู้ว่าปัญหาของเราคือบางทีจานของเรามันใหญ่ แล้วราคามันอาจจะสูงไปสำหรับคนทำงานตอนกลางวันเนี่ยก็เลยแบบว่าเราเริ่มมาทำถ้วยด่วนที่ราคาที่ลดลงก็สามารถขายได้มากขึ้นอย่างเงี้ย เราเหมือนเป็นพื้นที่สำหรับน้องที่มาทำงานกับเราเนี่ยเป็น sandbox ให้กับเขา เขาสามารถคิดอะไรก็ได้ แล้วก็ทดลองทำกัน โดยที่ไม่ได้สนว่าจะมีต้นทุนเท่าไหร่ ถ้ามัน work เราก็ไปต่อ ไม่ work ก็ไม่เป็นไร เราไม่ยึดติดอยู่กับของเดิม เปิดประสบการณ์ให้กับพนักงานที่ได้คิดเมนูใหม่ๆ คิดไอเดียใหม่ๆ และนำเสนอ ก็เกิดไอเดียใหม่ๆเยอะเลย อย่างเช่น paint cake เค้กชิ้นเดียวในโลกเป็นรูปของคนคนนั้นเลยอย่างเงี้ย แล้วน้องก็คิดไอเดียโตเกียวเดลิเวอรี่คนก็สั่งยอดขายเข้ามาเยอะ เหมือนเป็นรอยเท้าของเราหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้แล้วมันทำให้เขาประทับใจ บริการดีแบบนี้คงต้องมาซ้ำทำให้เรารู้สึกภูมิใจเรามาถึงจุดนี้แล้วที่คนคิดถึงเราก็เป็นความภูมิใจของเรา ทุกอย่างมีการต่อสู้กว่าจะได้มาในทุกๆอย่าง แต่ถ้าเรามองที่ปัญหามันก็จะท้อใจ มองหาโอกาสไปเรื่อยๆ แต่สำคัญก็คืออย่าหยุดที่จะเดินหาโอกาสนะ อย่าหยุดที่จะตามหาฝันของตัวเอง เราจะไม่หยุดเดินจนกว่าเราจะสำเร็จ เหมือนอย่างเช่นรถไฟนะคะ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงสถานี แล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางของเขา